สวัสดีครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าได้รับความเมตตาครับจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุธีแก้วเขียวนะครับผู้ช่วยอธิการบดีนะครับมหาราชภัฏพระนครนะครับได้ นำพระ สมเด็จนะครับ วัด นะครับเกศชโยหรือว่าชโยวรวิหารปัจจุบันนะครับ มาให้ชมซึ่งเป็นพระที่บรรจุกรุครับและมีความบางนะครับ บางมากบางขนาดเท่ากับบัตรเครดิตนะครับใกล้เคียงมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับท่านอาจารย์นะครับมี หนังสือด้วยนะครับที่เป็น เล่มนี้นะครับพระสมเด็จ ของพุทธจารย์โตนะครับที่เป็นพิมพ์พิเศษเดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปช่วงที่ดูมวลสารของพระวิเคราะห์ด้วยเครื่อง เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ ผมจะให้ทุกท่านนะครับได้ชมนะครับพิมพ์ต่างๆที่มีอยู่ในหนังสือนี้นะครับในเบื้องต้นก่อนครับเดี๋ยวเชิญชมด้วยกันครับ นี่นะครับก็จะเป็นพิมพ์พิเศษนะครับที่ เรียกว่าพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับพิมพ์มหาพุทธพิมพ์ก็คือ ตรงกับพระประธานวัดนะเป็นพระมหาพุทธพิมพ์นะครับ พิมพ์พิเศษนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จพิมพ์พิเศษ3ชั้นขาโต๊ะนะครับ มีตั้งแต่ 2,400 นะครับ 2408 และ 2411 นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะพิมพ์ จะเป็นขาโต๊ะนะครับถ้าเกิดลักษณะขาโต๊ะแบบนี้นะครับใกล้เคียงกับ ของพระที่เป็นพิมพ์เศียรโล้นนะครับหรือพิมพ์ไกเซอร์แต่เขาจะเป็น โต๊ะที่เป็น สองตัวซ้อนกันนะครับ พิมพ์พิเศษนะครับ 2,400 นะครับ นี่นะครับวันนี้เราชมภาพไปนะครับ ให้ดูนะครับ แล้วถัดจากนี้เดี๋ยวเราไปดูวิเคราะห์มวลสารครับ องค์นี้เนื้อสีเขียวนะครับ ก็จะเห็นลักษณะกรอบกระจกพระนี่ครับเป็นพระที่มีหน้ามีตาสังคติชัดเจนนะครับฐาน3ชั้นนะครับ โต๊ะนะครับแล้วก็มีเส้นผ้าทิพย์องค์นี้นะครับไม่มีหน้ามีตาแต่หูเป็น คล้ายๆลักษณะหูบายศรีนะครับ มีหลายพิมพ์ครับ องค์นี้ก็มีหน้ามีตานะครับ คือลักษณะที่เป็นแบบ ที่เฉพาะนะครับที่วัดชัยโยนะเราก็จะเห็นได้ว่า จะเป็นลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้เขียนวัดเกตชัยโยเกตใช้สบฤษีนะครับ องค์นี้2408นะครับ ดูภาพกันไปนะครับ นะครับ นี่ลักษณะก็ พิมพ์นี้จะลักษณะคล้ายๆกับพิมพ์เจดีย์นะครับ คือมีความสมมาตรนะครับแล้วก็ ฐานนะครับมุมองศาเนี่ยขาโต๊ะเหมือนกันหมดเลยนะครับ บอกพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่มีหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับจะเป็นพระเขาเรียกว่าพระชายจีวรนะครับ พระเนี่ยมีคมขวานนะครับ แล้วก็ลักษณะกรอบกระจกนะครับ ทีนี้ ลักษณะกรอบกระจกนี้ก็มีสัดส่วนที่ มีการแบ่งแต่ว่าไม่ได้เป็น golden ratio นะครับอันนี้ผมก็วัดได้นะครับเพราะว่า เราดูจากนี่นะฮะ ลักษณะของ การความเป็นจัตุรัสนะครับ ของพระนะครับ ดูไปนะครับลักษณะพิมพ์จะเห็นได้ว่า ลักษณะจะผิดกับที่เรารู้จักนะครับ นี่คือพระชายจีวรครับ เช่นในลักษณะเนี่ยมีคมชัดนะครับแล้วก็ ลักษณะฐานเนี่ยมันสมดุลนะครับกลุ่มนี้ก็จะไม่ใช่กลุ่ม ไม่ใช่ลักษณะพิมพ์ หลวงวิจารณ์ที่เราได้พูดในคลิปก่อนๆนะครับ องค์นี้เนื้อเขียวก้านมะลินะครับ หูนะครับสองข้างนะครับ ยาวติดบ่านะพระเนี่ยเป็นลักษณะอะไรครับอกกระบอกเดี๋ยวให้ดูนะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมอธิบายนะครับ พระส่วนใหญ่นะครับเป็นลักษณะพระอกกระบอกนะครับ อกกระบอกนะครับ ทีนี้ เราจะเห็นได้ว่า พระสมเด็จส่วนใหญ่ที่เป็นพระพิมพ์ใหญ่เราเนี่ยเราจะได้รับอิทธิพลจากพระที่เป็นพระสุโขทัยซึ่งจะเป็นพระลักษณะอกผายนะครับ แต่ที่นี่ส่วนใหญ่ลักษณะเป็นอกกระบอกนะครับจริงๆแล้วพระที่เป็นลักษณะอกกระบอกเนี่ยเป็นลักษณะพระ ที่เป็นศิลปะอยุธยานะครับ องค์นี้ก็เป็นลักษณะอกผายนะครับ ไม่ถึงขั้นตัววีนะครับเอวคอดเล็กน้อยนะครับ มีหูสองข้างนะครับ องค์นี้ไม่มีหูนะครับ ลักษณะของ ขาเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับการนั่งเนี่ยนะครับ จะผิดกับพระพิมพ์หลวงวิจารณ์ที่สมเด็จพิมพ์ใหญ่เรารู้จักก็คืออันนั้นเราจะเห็นเท้า ซ้ายนะครับชัดเจนนะครับ ถึงบอกว่าแม่พิมพ์มีเยอะนะครับ นี่ก็เป็นพระที่ได้จากที่วัดแล้วครับนะฮะ คราวนี้จะมี พิมพ์พิเศษอีกมากมายนะครับ คราวนี้ครับ นี่นะครับ พิมพ์นี้ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกับที่วัดระฆังแหละครับ พิมพ์จะไปตรงกับลักษณะ ที่เป็นกลุ่มช่าง10หมู่นะครับพิมพ์นี้นะครับกลุ่มลักษณะกลุ่มช่าง10หมู่นะครับ นะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้มีตะกรุดด้วยครับ นะครับ นี่เราก็ดูคราวนี้ที่จะดูนะครับมีปกโพนะครับ ปกโพสวยงามนะครับ จริงๆลักษณะของปกโพเองก็คือจะมีสังคติชัดเจนนะครับแล้วก็เกศเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆเกศบัวตูมที่เป็นเหมือนแต่โพนี่เป็นทั้งโพใบและมีก้านด้วยนะครับเป็นใบโพชัดเจนนะครับ ฐานนี้ก็ขาสิงชัดนะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับขาสิงนะครับ นี่ปกโพนะครับ มีก้านโพด้วยนะฮะ อันนี้ลักษณะใบโพที่เป็นใบโพอะไรครับใบโพ8ได้1 2 8ใบนะครับ78เนี่ยเป็นช่วงที่เป็นพระธรรมกิติครับ นะครับที่ผมเคยอธิบายในคลิปก่อนๆแล้วนะครับเข้าไปดูคลิป นะครับเราถึงบอกว่าทำไม การศึกษานะครับช่วงเวลานี้พระพิมพ์เนื้อแม่พิมพ์เผานะครับทำไมถึงมีความจำเป็นนะครับเพราะว่าการที่เรารู้ช่วงเวลาเราสามารถอธิบายศิลปะได้ครับว่าเป็นช่วงไหนนี่ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเกศโบตูมครับท่านจะเห็นนะครับ สังคติชัดนะครับ แล้วก็มีเกศเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเรียกเกศบัวตูมนะครับ ก็จะคล้ายๆปกโพแต่ไม่มีใบโพนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพิมพ์เนี่ยคมชัดมากนะครับลึกด้วยผมเห็น องค์จริงมาแล้วนะครับ นะฮะ นี่ก็ดูเพลินๆไปนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับนี่เป็นพิมพ์นางพญานะครับก็เป็นสามเหลี่ยมดูพิมพ์พิเศษเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมครับตัวซุ้มนะครับ ไม่เหมือนปกตินะครับพระนะครับ2411นะครับนี่เนื้อแดงนะครับ เห็นไหมครับ มีกรอบกระจกชัดนะครับแต่ว่าถ้า2411ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมจะลองวัด Golden Ratio ข้างในนะครับคือตั้งแต่พระที่เป็น2408ไปเนี่ยนะครับถ้า มันจะมีบันทึกที่บอกว่าหลวงวิจารณ์เจรนัยมีได้ทำพระ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับที่เป็นพิมพ์นี้นะครับเราก็มาดูสัดส่วน Golden Ratio ครับแค่นั้นเองนะครับ นี่ก็มีหลายพิมพ์นะครับเยอะมากนะครับ เราก็จะได้ดูนะครับ จากนี้ไปเดี๋ยวเราก็จะไปดูเนื้อนี่ให้ดูที่เป็นปรกโพนะครับที่เป็น พิมพ์ปรกโพในตัวนะครับนี่นะครับ7ชั้นปรกโพครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับ นับครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ1 2 3 4 5 6 7จริงๆ7 8นี่ ก็จะมีช่วงที่เป็น พระเทพกวีด้วยนะครับ แล้วก็พระธรรมกิติช่วงนี้นะครับก่อนที่จะเป็นสมเด็จนะครับ เนี่ยเรานับจากใบโพนะครับเราก็สามารถทราบได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นชั้นพระครูชั้นสามัญก็มีนะครับใบโพที่น้อยลงมานะครับ55นะครับ นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเรื่องเนื้อกันบ้างครับ ผมขอองค์เป็น ขอบางที่สุดก่อน นี่บางนะครับ ตรงนี้บาง มีบางกว่านี้ไหม
บางนี้บางที่สุด
บางที่สุดนี่นะครับ ต้องดูว่าพระที่จะบางได้เนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติด้านอื่นด้วยนะครับ ชม นะครับ ตรวจค่า นะครับ
เดี๋ยวเราดูสามารถดูค่าได้จากที่
ดูที่จอนี้ได้เลยครับ
ครับ
นะครับ อันนี้ เนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะครับ
ตอนนี้เราสามารถดูมวลสารแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะระบุ อายุการสร้างได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับอันนี้ระบุไม่ได้ครับแต่มวลสารก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ นะครับ ก็คราวนี้มาดูที่สุดแต่สิ่งที่เราเจอตอนนี้เราเจอค่าเหล็กกับสตรอนเทียมนะครับถ้าเป็นกลุ่มที่มีเรียกมีธาตุที่เป็นเหล็กไหลไพดำอยู่ด้วยเนี่ย
ฮะ
นะครับเหล็กมันก็จะ มีไม่เกินหนึ่งนะครับมีคู่กันนะครับ คราวนี้ที่เราต้องดูก็คือว่าเนื้อข้างในเนี่ยนะครับจะเป็นอะไรนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า พระองค์นี้เนี่ยครับใช้ส่วนผสมที่เป็นดินเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะครับนี่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายนะครับตัวซิลิคอนเนี่ยนะครับ
อ๋อครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนแล้วว่าต้องมีการอบ จริงๆก็มีอยู่แล้วในตำราก็บอกว่าพระสมเด็จมีการอบนะครับ
อืม
นี่นะครับ
ฮะ
ถามว่ายุคนี้เนี่ยมีการเอาปูนเปลือกหอยมาร่วมใช้บ้างแล้วนะครับเนี่ยมีปูนแต่ว่า
อ่า
ตัวที่เราพบเนี่ยเรามีเหล็กอยู่นะครับ 1% นะครับสตรอนเทียมอยู่ 0.3 นะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกค่าหนึ่ง ถือว่าก็มีธาตุตัวสำคัญอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้มีเยอะเหมือนองค์อื่นๆนะครับ แล้วก็ ดูครับคราวนี้ก็ นี่โรเดียมขึ้นมานะครับ ที่ว่าเป็นธาตุที่แพงกว่าทองอันนี้ก็เป็นคีย์ที่เราเจอ
อ๋อมีโรเดียม อืม
ซิลิคอน57นะครับแล้วก็อลูมิเนียม42มันจะแวบขึ้นมานิดนึงในเวลาสแกน
ครับ ฮะ
ส่วนใหญ่ที่ดูพระสมเด็จเนี่ยเจอนะครับ คือประเด็นคือว่าองค์นี้เนี่ยมีการ คิดว่าน่าจะมีกลุ่มดินที่เป็นกลุ่มดินเกาลีนอะไรเนี่ยนะเอามาผสม เพราะว่าเวลาเราตรวจละเอียดความ1 ในหมื่นแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเจอธาตุที่เป็นกลุ่มซิลิคอนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเนี่ยครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มาจากดินนะครับที่
อ๋อครับ
เป็นดินที่ผสมได้แล้วก็แมงกานีสนี่ก็มาจากดินเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาก็จะสแกนนะครับแล้วก็จะเลือกค่าที่ดีที่สุด นะครับ เนี่ย มีซิลิคอนเยอะนะครับ 99% นี่หมายถึงว่า1 ในหมื่นของจุดนี้นะครับ
ฮะ
ซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดเล็กขององค์พระนี่
ฮะ
นะไม่ใช่จุดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พระนี่มีเนื้อที่เป็นดินอยู่นะครับ
ครับ
ที่ผสมอยู่ไม่ได้มีปูนอย่างเดียว นะครับเอา
จะดู
อาจารย์คัดเลือกเลย
อ่า นี่พิมพ์ไหลตรงนี่ก็ได้
ครับ
ครับ
นี่ก็บางนะครับ ที่บอกว่าหนากว่าบัตรเครดิตนิดเดียวนะครับ ชม
ก็ต้องระวังรักษาดีๆส่วนใหญ่จะแตกหัก
เปราะใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ถึงกับเปราะนะฮะแข็งอยู่
เดี๋ยวเราดูเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับดูค่า คือเครื่องที่ตรวจอายุได้ครับมันก็ใช้เทคโนโลยีตัว fluorescence scan เหมือนกัน แต่ว่าหัวอ่านมันจะอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อันนั้นเนี่ยราคามันน่าจะทะลุ10 ล้าน20 ล้านไปเลยครับ
โอ้โห บ้านเรามีใครซื้อมาได้ยัง
ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับ เนี่ยครับระหว่างสแกนเนี่ยเราก็มีการเจอนะครับ เนี่ยกลุ่มซิลิคอนนะครับ
ถ้าเป็นพระที่ทำขึ้นมาใหม่ๆจะเจอลักษณะนี้ไหม
เจอไม่ครบและสัดส่วนมันจะไม่ได้ นะครับอย่างนี้โมลิบดีนัมเนี่ยใหม่ๆก็จะไม่มีนะครับ โมลิบดีนัมก็จะไม่มีนะครับแล้วก็ ไม่มีพาราเดียมนะครับ แต่คราวนี้เนื่องจากว่าพระเนี่ยเป็นพระที่ อยู่ในกรุแล้วก็เป็นพระที่สร้างเป็นวาระพิเศษ ฉะนั้นเนี่ยเราเวลาเราดูต้องอาศัยหลายองค์ประกอบ
ฮะ
บางทีองค์ประกอบมวลสารมีครบนะครับแต่ว่าอย่างองค์นี้เนี่ย องค์นี้เราไม่พบเหล็กไหลไพดำนะฮะ
ฮะ
ในเบื้องต้นจริงๆอาจจะต้องดูหลายจุดนะครับ
อืม
แต่ว่ามันมีค่าที่เป็นคีย์สำคัญที่อยู่ในกลุ่มดินเจ็ดโป่งเนี่ยมีอยู่ คราวนี้ เราไปดู ค่าเชิงลึกนะครับผมก็จะมีคีย์ที่วัดนะครับ ว่า ได้ไหมนะครับ นะครับลองดู นี่นะครับ ซิลิคอนโรเดียมแมงกานีสนะครับ คือเวลาเราตรวจ1 ใน 10,000 ธาตุครับของปลอมมันจะไม่ได้ขึ้นกลุ่มนี้
อ๋อ
มันจะไปขึ้นตัวอื่นอย่างเงี้ยซิลิคอนเมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว57อลูมิเนียม42ตัวเนี้ยเป็นตัวที่มันจะเป็นสัดส่วนที่ผมมักจะเจอมากในกลุ่มที่เป็นพระสมเด็จ
อ๋อครับ
นะครับ จะขึ้นมาให้เห็น
อืม
นะครับเวลาสแกนไปนะครับก็จะเห็นอยู่นะครับ
เรียกว่าเราทำซ้ำๆหลายๆครั้งเราก็เก็บสถิติไว้ครับ
เก็บเป็นสถิติไว้แล้วพบ ครับก็จะเจอ นะครับซึ่งเนื้อเนี่ยเวลาดูออกมาแล้วเทียบกับองค์เมื่อกี้เนี่ยค่าจะอาจจะออกมาใกล้เคียงกันเลยนะครับ
อ๋อครับ
อย่างพาราเดียมเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มที่แพงกว่าทองแต่พวกนี้มันไม่ได้เป็นก้อนมันเป็นแร่ ไม่ไอเม็ดเมื่อกี้ที่เห็นก็ไม่ใช่นะครับองค์นี้เดี๋ยวอาจารย์เล่านะครับอันนี้เป็นยังไงครับ
อืม อันนี้เป็นพิมพ์7ชั้นแต่ว่า หน้าอกครับหน้าอกจะเป็นลักษณะอกกระบอก
ครับแปลกเหมือนกันครับเราไม่เคยเจอ
ครับแล้วก็ ไม่เจอทีนี้ที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่บอกว่า7ชั้นหรือเกศโยเนี่ยเป็นพิมพ์แบบทุกขกิริยาเท่านั้นอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนี่ท้องป่องเลย
ครับ อันนี้
นะครับ
ตอนฉันแล้วหรือเปล่า <laughs> นะครับ
<laughs> แล้วก็บางบางนะสีดำ
นะครับ ครับเชิญเลยครับ
ครับผม
อันนี้อาจจะหลังจากได้ข้าวมัทุปายาตแล้วนะฮะ
ครับ
นะครับอันนี้นะตุ
เดี๋ยวบางคนสงสัยข้าวมัทุปยาตคืออะไรไปหาซื้อ
ครับ
ไม่มี
<laughs> ครับ เป็นมื้อสำคัญของพระพุทธเจ้าที่บอกว่า
ครับก็ต้องศึกษาพระก็ต้องเรียนเรื่อง พระพุทธศาสนาพุทธประวัติด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
ก็แปลกหลังจากที่อาจารย์ได้นำเสนอพระสีดำ
ครับ
ผมก็ลองดูเอาแม่เหล็กติดดูก็ติดเหมือนกันครับในกลุ่มที่เป็นสีดำ
นะครับ องค์นี้ก็มีกลุ่มที่เป็นเหล็กไหลไพดำอยู่ด้วยนะครับ
ความจริงถ้าอาจารย์ปราโมทเทพลบนี่ท่านได้มานานเราไปให้คนอื่นดูเซียนดูก็บอกว่า ไม่ใช่ปลอมไม่ใช่ครับ
นะครับก็คือค่าเนี่ยเราพบตัวสำคัญนะครับ อย่างองค์นี้แล้วก็พบกลุ่มที่เป็นเหล็กไหลไฟดำอยู่ด้วยนะครับแล้วก็
ฮะ ครับ
มีกลุ่มดินโป่งเนี่ยจะมีตัวโมลิบดีนัมที่อยู่นะครับ
อืม
และตัวที่เป็นคีย์หนึ่งเลยที่ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่เจอใน พระที่ทำเลียนแบบก็คือตัวซิลิคอนนะครับ
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นพระยุคที่เป็นหลวงวิจารณ์แล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยค่าที่ตรวจในอันนี้ผมสแกนถ้าเทียบสเกลวันนี้จะประมาณ1ใน100แล้วนะครับ1ใน100ส่วนเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยเจอซิลิคอน ถ้าเรา1ใน100ส่วนเราเจอซิลิคอนเนี่ย33แคลเซียม51เนี่ยนั่นหมายความว่ากลุ่มนี้เป็นพระก่อนยุคที่จะเป็นสมเด็จ
ครับ
นะครับเพราะถ้าเป็นสมเด็จปุ๊บเนี่ยเราจะไปเจอตัวซิลิคอนจริงๆเนี่ย
อืม
เจอน้อยแล้วแต่ผมต้องขออนุญาตไม่บอกว่ามาจากอะไรอันนี้ต้องเก็บไว้นิดนึงเพื่อป้องกันนะครับแต่เราเก็บข้อมูลเราทราบแล้ว
ฮะ <laughs> อ๋อครับ เป็นจรรยาบรรณเราก็ไม่ถามครับ
นะครับ ก็ เพราะเราสามารถบอกได้ว่าซิลิคอนนั้นเนี่ยมาจากไหนครับ
อืมครับ
นะครับมันเป็นเรื่องของมวลสารแล้ว
เรียกว่าสร้างก่อนสมเด็จจนถึงอยู่เป็นสมเด็จสมเด็จแล้วท่านคงจะอธิษฐานด้วยแหละครับ
ครับ คราวนี้ต่อไปเราดูค่าที่ในวงนี้ครับ ตีสเกลเป็น หมื่นเท่าหมื่นช่อง
หมื่นช่องครับ
จะสแกนหา1ในหมื่นช่องนี้นะครับ เนี่ย
เรียกว่าเล็กมาก
ใช่ครับ คือกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มธาตุที่อยู่ในดินนะครับ อย่างแคดเมียมบางคนบอกเอ๊ะเป็นสารปลอมปนดูอันตรายไหมในดินมันมีแต่ว่าประเด็นคือมันคือ1ในหมื่นแล้วไปเอาเปอร์เซ็นต์ในนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะเนี่ยซิลิคอน57อลูมิเนียม42ตัวนี้ผมเจอ
ฮะ
ในกลุ่มที่เป็นพระสมเด็จเกือบหมดเมื่อกี้ก็เจอนะครับ
ครับ อ่าใช่
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราจะสแกนเจอแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ตลอดมันเป็นตัวสำคัญเมื่อกี้มีโรเดียมนะครับแล้วก็ออกมาซิลิคอนซึ่งตัวนี้เนี่ยเรา
ครับ
ถือว่าเป็น signature นะ <laughs> ที่เจอนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมเก็บข้อมูลผมอาจจะบอกได้ว่าแต่ละตัวมาจากไหนนะครับ
ครับ
เพื่อ คือเราก็ที่ผมก็ถือว่าเปิดเผยเยอะแล้วนะครับ <laughs> ถือว่าเปิดเผยเยอะมากแล้วนะครับหลายคนบอกแต่ว่าก็ต้องเหลือไว้บ้าง
อ่าครับ อ่าอ่า
นะครับก็อันนี้เรารู้แล้วว่าเป็นพระที่มีดินผสมนะครับอันนี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปหาแคลไซต์จากพระกลุ่มนี้ยิ่งอยู่ในกลุ่มด้วยแล้วพระที่ลักษณะบางเงี้ยนะ ท่านไม่ต้องไปหาเลย
อ่าไม่ต้องไปหาแล้วครับ
เพราะไม่มีปฏิกิริยาในการจะเกิดอยู่แล้วครับแล้วก็เนื้อเนี่ยไม่ได้เป็นปูนเปลือกหอยทั้งหมดอยู่แล้ว
ครับ เราจะดูอะไรอีกไหมฮะมีดูองค์ไหนอีกไหมฮะ
ผมกำลังจะบอกด้วยว่าตัวแคลเซียมที่เราเจอเนี่ยอาจจะเป็นเนี่ยลักษณะบ่งชี้เป็นกลุ่มแคลเซียมที่อยู่ในดินด้วย
ครับ
มันไม่ได้เป็นแคลเซียมของเปลือกหอยด้วยนะครับ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
อยู่ในหินในดินเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนี้จึงเป็นลักษณะพิเศษสักองค์หนึ่งก็ได้ครับ
อื
เวลา
มนี่สามชั้นเกตทะลุซุ้ม
ครับ ครับ ตรงนี้
เดี๋ยวของอาจารย์ท่านจะมีพระมา
ขอบ
เขาต้องดู
ลองเช็คดูหน่อย
ครับเที่ยงกว่าแล้ววันหลังค่อยมากันนะ
ครับ
บ่ายโมง
นะฮะ ครับ ดูค่านะครับ นี่เราดูแบบพื้นฐานทั่วไปก่อนนะครับ
ก็แปลกใจนะครับว่าบางองค์เนี่ยสวยมาก
นี่ซิลิคอนนำมาเลย นะครับ อย่างที่บอกครับว่ากลุ่มดินเนี่ยเป็นพระคือพระที่จะขึ้นรูปบางนี้ได้เนี่ยต้อง เป็นพระเนื้อดินเป็นหลัก
อืม
แต่ว่าเป็นดินกลุ่มที่เป็นดินที่ใช้ขึ้นรูป นะครับดินที่เขาทำเครื่องชามสังคโลกพวกนี้ครับ ผมก็บอกดินเกาลินดินที่ทำกลางใส เพียงแต่ว่าบางคนก็เข้าใจว่าแล้วมันไม่ได้ออกมาเป็นกระเบื้องอันนี้มันอยู่ที่การให้ความร้อนถ้าเราไม่ได้ความร้อนไปถึงจุดนั้นเนี่ยพระก็จะไม่เป็นกระเบื้องนะครับ
อืม
ไม่งั้นเนี่ยถ้าเป็นปูนอย่างเดียวเนี่ยต้องแตกไปแล้ว
ครับ
นะครับเพราะบางมาก ตรงนี้ก็มี กลุ่มที่เป็นเหล็กไหลไพรดำอยู่เล็กๆนะฮะ มีอยู่นะครับ แล้วก็มีธาตุสำคัญอยู่เพียงแต่ว่า จะผิดกับ พระสมเด็จที่เป็นยุคที่ท่านเป็นสมเด็จแล้วนะครับ
ฮะ
จะอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็ลองดูค่าสำคัญนะครับที่จำเป็น
เราจะสามารถดูผงที่เกิดจากผงที่ผงช็อกผงอะไรผงพุทธคุณอะไรเนี่ยสามารถมีขึ้นอะไรด้วยไหมฮะ
มันอยู่ในองค์ประกอบนี้แหละครับเดี๋ยวคราวนี้ถ้ามีเวลาเนี่ยก็ต้องเลื่อนดูทีละจุด
อ๋อ อืมครับ
นะครับแล้ว ก็สามารถดูได้นี่เราก็ดูค่าที่เป็นนัยยะสำคัญนะครับ เนี่ยมีโรเดียมใน1 ใน 10,000 จุดเนี่ยเจอโรเดียม 9% 21% เนี่ย
อืม
กลุ่มพวกนี้ก็ไม่ได้เจอง่ายเห็นไหมฮะ
ฮะ
คือพวกนี้เราต้องดูองค์ประกอบเยอะๆแล้วก็มาดูว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่เราพบในกลุ่มที่เป็นพระสมเด็จที่จะเจอนะครับ เวลาสแกนเจออย่างเงี้ยเจอโรเดียม
โรเดียมนี่เป็นธาตุที่
แพงกว่าทอง
แพง
นะครับ10 เท่าแต่ว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าในองค์พระใส่เป็นก้อนนะครับก็เป็นแร่ที่อยู่ข้างในที่ตรวจพบนะครับ
ครับ อ่าใช่ ใช่ใช่
ในนี้เราก็จะเห็น ได้ ชัดเจนนะครับ อย่างแมงกานีสเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่อยู่ในกลุ่มดินนะครับที่มีนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ครับ
อ่า